เอิ้น พวกกระเติ้นตัด
อันนี้บ้านพ่อตัดค่ะ อีกจากสองสามมือก่อนค่ะ สองสามมือถึงจะมาตัด ไผ่กิมซุง อันนี้ไผ่สร้างมนค่ะ อ่า ไผ่กิมซุงตะนอใหญ่ๆค่ะ จะไปตัดทั้งคลองน้ำค่ะ ที่นี่ ซุ้มนี่อีกสองสามมือค่อยจะมาตัด อันนี้สวนไผ่อยู่ ขอบสระน้ำค่ะ ที่โคกหนองนาป่าตาลค่ะ โคกหนองนาป่าตาล
นาทีละเมีย
สวนไผ่ก็ร่มรื่นค่ะ สวนไผ่ร่มรื่นดี อันนี้คือต้นตาลค่ะ ทีนี้จะกลับไปคลองน้ำค่ะ จะพาไปชมคลองน้ำ
อันนี้คือรถบรรทุก
เอา มัดถุงหน่อไม้ก่อนค่ะ
อันนี้คือรถบรรทุก
โคกหนองนาป่าตาล ที่โคกหนองนาป่าตาลนี่ทั้งเบิดมีอยู่ยี่สิบไร่ค่ะ ทำเป็นที่อยู่อาศัยอยู่ประมาณสามไร่ แล้วก็ทำเป็นสวนผลไม้ แล้วก็ขุดคลองน้ำอ้อมนี่ประมาณเก้าไร่ค่ะ แล้วก็มาทำนา ทำนาทั้งนี้อีกแปดไร่ แล้วก็ขุดสระน้ำอีกไร่หนึ่ง เป็นเท่าไหร่แล้ว ครบยี่สิบไป
ตาย
ใกล้ยี่สิบติ อ้าวไปเลยค่ะ จะไปแล้วค่ะ ไปหาหน่อไม้ต่อที่คลองน้ำค่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวคลองน้ำต่อค่ะ อันนี้คือค่ะนาข้าวที่โคกหนองนาป่าตาลค่ะ แล้วก็ ขุดคูเป็นถนนลงมา หัวนาทางปลายนาพุ่นก็มีอีกค่ะ รถปิกอัพก็มาได้ค่ะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ อันนี้คือนาข้าว ข้าวหว่านค่ะ หม่องใดที่มันตายกะ อันนี้คือข้าวค่ะ ข้าวที่โคกหนองนาป่าตาล